สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์วันที่ 12 พฤศจิกายน 66 นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ กับบรรยากาศเขาล่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เขาล่มที่นั่นบ่แม่นว่าเกี่ยวแล้วนะคะ
ลาบไปเลยเนาะ
โอ้แต่เลียตนเนาะค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเห็นกะว่าเลียตนค่ะ วันที่ 20 ก็จะมาเกี่ยวเขาหน้าน้ำเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งเนี้ยค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นไปหมดทุกที่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นไปหมดทุกที่ค่ะ หอมเข่าค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมอายมาหอมเจ้าหอมแบบไหนเจ้าวะ
คือว่าหอมแบบ
เป็นกลิ่นหอมๆเนาะค่ะ
แม่น
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียร์สีนำเสนอเลขวิ่งตัวเดียวค่ะ พี่น้องเห็นใต้คลิปบ่ค่ะ ปูเพิ่นบอกว่าน้ำเชียร์วิ่งตัวเดียวไปเลยบน
ครับ
บนอย่างเดียวไม่มีล่างค่ะ ปูกะเพิ่นกะอยากให้น้ำเชียร์ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ พี่น้องก็จะเห็นหลายอยู่ค่ะใต้คอมเมนต์ค่ะน้ำเชียร์ก็ขออนุญาตเอาตัวเลขปูมาลงให้แฟนคลับได้เห็นได้หลายเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับผม
ค่ะ กราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันเพิ่นกะคอมเมนต์ใต้คลิปว่า วิ่งตัวเดียวบนไปเลยน้ำเชียร์ค่ะ
ครับ
เอาให้อยู่เด้อค่ะ ปูค่ะ พอดีเลขปูน้ำเชียร์เห็นก็คิดมักอยู่
ครับ
ก็เลยนำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมก็เลยนำเสนอให้แฟนคลับค่ะ เลขมันเป็นบนเป็นบนคือบนลางคือลาง
ครับ
เลขวิ่ง หรือว่าเลขประกบคู่แฟนคลับของน้ำเชียเพิ่นมักค่ะท่านผู้ชม บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นทุนหลายกะใส่บนกันล่าง
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ไปได้ทุกหน่วยเนาะโอ้ไปได้ทุกหลักครับผม
ค่ะ
ครับ
ไปได้ทุกหลัก คืนนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชม เลขมาแรงอันดับหนึ่งค่ะ อันดับหนึ่งอันดับสองถึงอันดับห้าค่ะ
ครับ
พี่น้องแฟนคลับเพิ่นโทรมาหลายมากว่าน้ำเชียปันใดสิลง คืนนี้นะคะท่านผู้ชม น้ำเชียสิฝ่าวลงให้แฟนคลับค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คืนนี้เจอกัน เลขมาแรงอันดับหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คลิปต่อจากเลขวิ่งปูแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลขบนค่ะ เลขบน งวดว่าหันเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยมันติด15เนาะ
ครับผม
ติด15ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นโทรมาบอกค่ะ โทรมาบอกคันโทรมาบอกบางเทียน้ำเชี่ยก็จดไว้บางเทียก็จดบ่ได้โอ๊ยอันบ่ได้จดไว้แต่ว่าคันเพิ่นโทรมาเข้าคักบ่ สมองมันสิแล่นไป
<laughs> เปิดหาแล้ววันนี้
โอ้ยแม่นอีหลี
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้จดไว้แต่เฮาจำได้เดะ
ครับก็มีให้กัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นโทรมาแบบว่าใกล้มื้อเลขออกจั่งซี้นะ
ครับ
พี่น้องอย่าลืมเตือนน้ำเชียเด้อแต่ว่าน้ำเชีย add ไลน์กับแม่เพิ่นไว้แล้วแม่ออยวันหวยออกเพิ่นนัดประมาณ10โมงหรือว่า3โมงเช้าวันหวยออกแม่ออยเลขวิ่งตัวเดียว น้ำเชียเขียนติดเถียงหน้าไว้หมดแล้วแต่ว่าก็ย่านลืม พี่น้องเตือนน้ำเชียแหน่เด้อค่ะ จากวันที่15นี่ก็ให้เตือนแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มันงานหลายบางเทื่อก็ลาวเนาะพี่น้องก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเด้อมากินข้าว
ครับ
ข้าวเช้า ข้าวเช้าร่วมเที่ยงคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ซุปหน่อไม้ครับผม
แม่ใหญ่ต้องใส่หวานไผ่พร้อมเด้แม่แซ่บเนาะ
เมียน
ซุปหน่อไม้อยู่คอกไก่พุ่นค่ะท่านผู้ชม ผักกาดกะเก็บมากินมื้อคืนก็กินกับตำบักหุ่งค่ะ
ครับอยู่สวน
ค่ะไปเบิ่งเลขค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเนาะ
ครับ
ค่ะ คืนนี้เจอกัน เพิ่นอยากเบิ่งเฉพาะอันนี้ค่ะ นี่เพิ่นอยากเบิ่งอันนี้ FC ค่ะ มื้อแลงน้ำเชียสิลงให้พี่น้องค่ะ เพราะว่าพี่น้องหลายท่าน เพิ่นบอกให้น้ำเชียลงยามกลางคืน เพิ่นเลิกงานจังซี้เนาะ
ครับผม
ค่ะที่แรกน้ำเชียก็บ่เข้าใจดอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาน้ำเชียก็ลงยามกลางคืนหลายเดือนมาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเวลาเบิ่งยามกลางคืนมันคิดออก
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้นั่งเบิ่งบ่แม่นเวลางานแหมเฒ่า
เมียนครับผม
ก็เวลางานคือจั่งเจ้าจั่งซี้นะเฒ่า เจ้าก็ต้องลี้เบิ่งจั่งซี้นะค่ะ
<laughs> เอาไป
ถ้าต้องถามเก่ามาเชียร์ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานค่ะ
<laughs> ครับ โอ้ขู่ทางเราหันไป
นี่
1กับ2
เบิ่งอันนี้ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งอันนี้ ค่ะ มันได้แค่นี้เด้อค่ะท่านผู้ชมคันลงไปอีกสิบ่เห็น สถิติที่เลขเดินดีเด้อค่ะ เลขเดินดีทั้งปีหลุดงวดที่ไป66เนาะ
ครับ
กับพี่ประกายพี่ต่อยเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
แคปไว้เบิ่งกันได้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
วิเคราะห์ไปก็ได้
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ติดตลอดเลยค่ะ ติดทุกงวด แต่ขนาดหลุดก็ยังติดอยู่เสาไปลักไปสละไปลางเนาะ
แม่นก็ยังอยากมาอยู่เนาะไปลางต่ออีก
โอ้โห ค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
เอา7ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม 7ตัวเดียว7ตัวเดียว
ครับ
เลขล็อกวันสุดท้ายเดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขล็อกงวดนี้ก็จะมีเลขผู้ใหญ่กทมวิ่งตัวเดียวให้คือเก่าค่ะ
ครับ
งวดว่าหันน้ำเชียร์บ่ได้ตามค่ะท่านผู้ชม เข้าไปที่ 6 ลงล่างค่ะ บ่ได้ตามค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นคอมเมนต์ตั้งเมื่อคืนนี่ค่ะ
ครับ
อ่านในเฒ่า
อาจารย์ชุตินทโล
ค่ะ
ให้โยมเอาไปวิ่งบนเด้อ นับเชียร์ ที่ว่าน้ำเชียร์นะปู่ ครับ
<laughs>
วิ่ง 7 นำเชียร์วิ่งได้เลย
ค่ะ
ไม่เกี่ยวล่างครับผม
ค่ะ ไม่เกี่ยวล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าน้ำเชียร์มักอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ 7 นี่ก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นส่งเลขให้อยู่ในไลน์หลายมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าต้องคัดเอาค่ะ คัดเอา บางเทื่อก็เปิดเจอ บางเทื่อก็เปิดบ่เจอ
ครับทับกัน
มัน ทับถมกันแหมค่ะท่านผู้ชม ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณพร้อมเนาะ
แม่น ขอบพระคุณที่เพิ่น บ่ว่าหม่องใดที่ว่าเลขเข้าดีๆ เพิ่นจะพยายามส่งให้น้ำเชียร์เอฟซีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขเนาะ
ครับผม
ค่ะ 7 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกัน นี่ค่ะ คืนนี้เจอกัน
พิจารณาไปนำกัน 11 สำนักครับผม
ค่ะ
ตัวไหนมาแรง
โอ้ย คันบ่ติดงวดว่าหั่นเนาะ โอ้ย เนาะค่ะท่านผู้ชม เอา คลิปหน้าเจอกัน เลขเอฟซีเพิ่นส่งให้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟซีเพิ่นส่งให้ งวดว่าหันเพิ่นให้ส่งแต่บนอย่างเดียวค่ะ งวดว่าหันมันเข้า 15 ค่ะท่านผู้ชม 15 เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ